สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมกับบรรยากาศบ้านๆครับผม มื้อนี้ บ่าวหน่องสิมาบอกเลขต่องวดครับผม บอกเลขต่องวดของเสี่ยโชคครับ เสี่ยโชค เพิ่นให้เลขมา เพิ่นบอกว่าเป็นเลขฝัน เพิ่นบอกว่าเป็นเลขฝัน เพิ่นบอกว่าลองเบิงลองพิจารณาเบิงงวดวันที่16สิงหาคม66ครับผม ว่าแต่เพิ่นสิบ่ให้มาบ่าวหน่องก็รอเพิ่นอยู่รอเสี่ยโชคอยู่ มื้อนี้ครับเพิ่นให้มาแล้ว เพิ่นบอกว่ามันเป็นเลขฝันเด้อบ่าว อันสิเอาอยู่บ่ความฝัน บ่าวหน่องก็เลยว่าก็แล้วแต่สะดวก แล้วแต่สะดวกว่า สิเว้าสู่ฟังบ่ คันเว้าก็ฟัง คันบ่เว้า ก็บ่ว่าหยัง <laughs> บ่าวหน่องเว้าว่านะอยากเว้าฟังก็เว้า บ่ยากเด้บ่าวหน่องบอกจังซี่นะ เพิ่นว่าลองเบิ่งเด้อ เอาจังซี่ซะเพิ่นว่า อัน เฮาบ่ต้องเว้าความฝันดอก บอกเลขเลยว่าซั่น ก็ได้คือกันเนาะว่าก็ได้คือกัน แต่ ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากเป็นได้อยากได้เป็นฝันว่าอยากฮู้ว่าฝันอีหยังจังซี่นะอยากฮู้ว่าฝันอีหยัง บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเว้าไปเว้ามา เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วล่ะเพิ่นว่า มักเลขตัวนี้เพิ่นว่า มักเลขตัวนี้แฮง ก็เลยไปซื้อไว้ จังไดก็ลองฟังลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขของเสี่ยโชคครับเพิ่นให้มาต่องวดงวดวันที่16สิงหาคม66ครับผมมารับโชคไปนำกันแต่ว่าหันเขาบ่เขาก็อย่าว่ากันได้เพิ่นว่า อย่าว่ากัน เลขที่เพิ่น ไอ้ที่เพิ่นซื้อไว้ เอาเลขที่เพิ่นซื้อไว้ก่อนเนาะ เลขที่เพิ่นซื้อไว้ก่อนก็คือ83 83กับ88อันนี้เลขเพิ่นซื้อไว้เด้บ่แม่นเลขฝันเพิ่นได้นี่อันนี้คือเลขที่เพิ่นซื้อไว้ก็คือ83 83กับ88เพิ่นบอกว่า บ่ฮู้ว่าเป็นหยังจังมักเลขตัวนี้ มักแฮงว่าซั่น มักแฮง มัก83กับ88แฮงว่าซั่น บ่าวน้องก็เลยว่า ซื้อไว้หลายบ่ ซื้อไว้บ่หลายดอกเพิ่นว่าประมาณ10กว่าใบนี่ล่ะเพิ่นว่าอย่างละ10กว่าใบนี่ล่ะ เพราะว่า แต่มักแฮง มักแบบต่องวดเลยแบบ83กับ88นี่มักเพิ่นว่า เพอเลขมันออก11แล้วเลขมันออก11ไปแล้วแต่คันมักเลขเบิ้ลนี่เพิ่นมัก88เพิ่นว่า เพิ่นมัก88กับ83เอาลองเบิ่งเพื่อมักนำเพิ่นเพิ่นว่าจังซี่นะเพื่อมักนำเพิ่นอันนี้เว้าสู่ฟังแต่ว่าเลขที่เพิ่นสิให้ เลขที่เพิ่นสิให้งวดนี้ เพิ่นบอกว่า จักสิว่าจั่งใดบ่าว แต่ว่ามัก มักอีหลี เลขสามโตเพิ่นให้มาหางเดียว เลขสามโตเพิ่นให้มาหางเดียว เพิ่นก็เลยบอกว่าลองพิจารณาเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง เพิ่นมัก 834 834 มัก 834 แล้วก็เลข แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นเลขฝันอีหยัง นี่ล่ะบ่าวหน่องยังถามเพิ่นอยู่เลยว่า อันเป็นเลขมาแต่ไสอีหยังจั่งใด เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเป็นเลขฝันนี่ล่ะ เลขฝัน 834 834 เลขฝัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เลขฝัน ก็เลยว่าเว้าให้ฟังแหน่คร่าวๆแหน่ก็ได้ ก็เพิ่นบอกว่าผู้เฒ่ามาบอก ผู้เฒ่าใส่ชุดขาวมาบอกเลข 834 เพิ่นว่าจั่งซี้ 834 แต่ว่าเพิ่นซื้อเลขไว้นั่น 83 กับ 88 นั่น เพิ่นซื้อไว้ก่อนเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่า เพิ่นซื้อไว้ก่อนเพิ่นฝันแล้ว บัดนี้เพิ่นก็จั่งมาฝัน เพิ่นก็เลยว่า ปะ เดี๋ยวลองไปหาซื้อไว้ก่อน เพิ่นว่า เดี๋ยวไปลองหาซื้อไว้ก่อน 834 เพราะว่า 83 เพิ่นซื้อไว้แล้ว 83 กับ 88 นี่เพิ่นซื้อไว้แล้ว เลขเสี่ยโชคครับผม ลองเบิ่ง ผู้เฒ่าบอกเลขเพิ่นว่า ผู้เฒ่าใส่ชุดขาวมาบอกเลข คืนวันพระ ผู้เฒ่ามาบอกเลขคืนวันพระ 834 เม็ดเดียวครับ ตอนแรกลาวสิบ่เว้าให้ฟังแหละ บ่าวหน่องสอเพิ่นหลาย เพิ่นคือสิรำคาญอยู่ดอก เพิ่นก็เลยว่า เอ้า เว้าก็เว้า <laughs> แต่เพิ่นบ่เว้าหลาย เพิ่นบอกว่าผู้เฒ่ามาบอกเลขแค่นั้นล่ะ พอผู้เฒ่าใส่ชุดขาวมาบอกเลข 834 ตัวเดียว เพิ่นว่า เอา ก็ลองเบิ่ง มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ คันบ่ถืกก็อย่าว่ากันเด้อ เพิ่นว่า บ่ถืกก็อย่าว่ากันเด้อ เพิ่นว่า บ่าวหน่องว่ามันบอกบ่ได้ดอก ว่าเลขสิเข้าหรือบ่เข้า เลขมันสิเข้าตัวใด บ่มีผู้ใดบอกได้ดอก บ่มีผู้ใดกำหนดได้ดอก บ่าวหน่องบอกเพิ่นซี้นะ ก็ลองเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า มักก็ซื้อเอา บ่มักก็ผ่านได้ เพิ่นว่า 834 เลขผู้เฒ่ามาบอกเลขเพิ่น แล้วก็เลขเพิ่นซื้อไว้ 83 กับ 88 เลขเพิ่นซื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เพิ่นว่าเพิ่นซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ 5 เพิ่นซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ 4 วันที่ 5 แล้ว เลข 83 กับ 88 นี่ เพิ่นว่าเพิ่นมัก เพิ่นก็เลยซื้อไว้ จั่งใดก็ลองเบิ่ง ลองฟังเบิ่งเด้อครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง ลางคาเฮาได้รับโชคไปนำกันกับเสี่ยโชคเพิ่นครับ ถืกเลขหลายตั๊ว เพิ่นถืกเลขหลาย งวดนี้เพิ่นก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเอฟซี จั่งใดก็มารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา บ่าวหน่องก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศบ้านๆ คือเก่าครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นบอกว่าหลายคนเพิ่นมักบรรยากาศอยู่นี่ เพิ่นว่าอยากให้บ่าวหน่องมา อันถ่ายวิดีโอแล้วก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง มา เดี๋ยวหน่องพาไปเบิ่งครับผม นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศดีครับตอนนี้ ฟ้าครึมๆ ฟ้าครึมๆ คือฝนสิตกนี่แหละ ฟ้าครึมๆ คือฝนสิตก แต่ก็ยังบ่ทันตกนะครับเนาะ ตกแต่เมื่อคืน ตกแต่เมื่อคืนนี่ครับ บรรยากาศหนองน้ำ หม่องนี้ก็ผลิตน้ำประปาครับ ผลิตน้ำประปาใช้ในหมู่บ้าน บ่าวหน่องก็เฮ็ดงานอยู่นี่ละ แต่ว่าหลายคนมักเพิ่นว่า มักบรรยากาศเพิ่นว่า คึดฮอดบ้านเพิ่นว่า เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วคึดฮอดบ้านเพิ่นว่า เดี๋ยวพามาเบิ่งชัดๆ อีกเทื่อนึง พาเบิ่งชัดๆ อีกเทื่อนึง เบิ่งเลขไปนำ แล้วก็ฟังเลข เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะครับเนาะ เลขเสี่ยโชคเนาะ ย้ำเลขเสี่ยโชค 834 เพิ่นซื้อไว้ 83 กับ 88 ครับ 83 กับ 88 นี่ครับ งามบ่ งามบ่ครับ บรรยากาศบ้านๆ เนาะครับเนาะ แต่บรรยากาศบ้านๆ ตามสไตล์คนบ้านๆ คือบ่าวหน่องครับ บ่มีสวด บ่มีทรง บ่มีมาด บ่มีหยัง มีแต่ความจริงใจครับ ให้กับเอฟซี บ่าวหน่องก็ดีใจนำครับ ผู้ใดได้เจอกันกับบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ดีใจ บ่แม่นว่าแต่เพิ่นดีใจเด้ ได้เจอบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ดีใจครับ ได้เจอเอฟซีนะครับเนาะ ทักทายเป็นกันเอง บ่าวหน่องก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคล่ะครับผม ผู้ใดถามบ่าวหน่องว่าบ่าวหน่องซื้อตัวใดไว้แน่ บ่าวหน่องก็บอกไว้อยู่ บ่าวหน่องก็ซื้อ 12 ซื้อ 12 ไว้ ซื้อ 48 ซื้อ 48 ไว้ แล้วก็ซื้อ 22 ไว้ เพราะว่าเลข พ.ศ. เกิดบ่าวหน่อง 22 เลข พ.ศ. เกิดบ่าวหน่อง 22 ครับ บ่าวหน่องก็เลยซื้อไว้ วันเกิดบ่าวหน่องวันที่ 11 บ่าวหน่องเกิดวันที่ 11 เดือนตุลา 22 ครับ บ่าวหน่องก็เลยซื้อไว้ บัดนี้ก็หลายคน หลายคนเพิ่นก็ซื้อไว้คือกันเลข 22 เพิ่นบอกว่าก็เลขมัก แต่บัดนี้เผอิญมันมาตรงกันกับบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ว่า เออ ลองซื้อเบิ่ง ว่ามันออก 11 เหรอ เผื่อมันออกมา 22 ซื้อลอตเตอรี่ไว้แน่ เผื่อมันออกอันสามตัวท้ายนะ สามตัวท้ายที่มันหมุนสองเทื่อน่ะ <laughs> บอกเพิ่นอีกเด้ ฮู้อีกว่ามันสิออก ก็บ่ฮู้ละ ก็บอกไว้เนาะ เดี๋ยวก็สิว่าบ่บอกกัน บ่สิว่าถาม เห็นหน้ากันแล้วยังบ่บอกเลขกันอยู่ว่าเลขสิออกหยัง บัดอันเลขออกนั่นบ่าวหน่องบ่ฮู้ดอก แต่ว่าบ่าวหน่องก็บอกได้ แต่ว่าเลขที่บ่าวหน่องซื้อไว้ จะได้งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนานะครับ บ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่า ก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา สวัสดีครับ